ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต
สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมท่านนะครับสำหรับช่อง How to Trip ครับคลิปวันนี้เป็น อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครับ ก็จะพาไปเอาแรงสามัคคีนะครับ ที่แปลงพี่หมวยนะครับจริยาเลิกสำราญอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ ทุกครั้งนะครับที่เดินทางไปตามแปลงต่างๆ Google Map ก็จะพาหลงทางตลอดนะครับ วันนี้ก็หลงเช่นเดิมครับแต่ก็พยายามมาจนถึงจนได้นะครับผม นี่อันนี้ก็จะใกล้ถึงแปลงแล้วนะครับ ช่วงเช้านะครับ กิจกรรมในการเอาแรงสามัคคีหรือว่าเอามือสามัคคีครับผมก็จะมีการ เช็คอินนะครับเช็คอินจะเป็นการแนะนำตนเองครับผมแล้วก็ แนะนำว่าตัวเองทำแปลงอยู่ที่ไหนมีปัญหาอะไรนะครับในการทำกสิกรรมธรรมชาติก็ จะมาแบ่งปันกันนิดหน่อยครับแล้วก็แนะนำชื่อให้เพื่อนๆรู้จักนะครับเผื่อไปเจอหน้ากันที่ไหนก็จะได้ทักทายกันถูกนะครับ กิจกรรมช่วงเช้าก็ จะมีการแบ่งงานกันทำด้วยนะครับ ก็จะมีการประชุมกันว่าวันนี้ที่แปลงนี้ต้องการ ทำงาน ตรงจุดไหนบ้างนะครับจะทำอะไรบ้างครับช่วงเช้าก็จะ กะเวลาครับสำหรับงานช่วงเช้า ช่วงบ่ายว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ได้มาเอาแรงสามัคคีกันอย่างที่ได้ก็คือได้แบ่งปันนะครับกล้าไม้ต้นไม้มาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยน พันไม้ต้นไม้เพื่อไปปลูกกันได้นะครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าเราก็จะมีการ ห่มดินนะครับ ก็คือนำฟางนะครับไป ห่มดินบริเวณ ที่เจ้าของแปลงเตรียมไว้ก็คือบริเวณ ริมคลองไส้ไก่นะครับ ที่จะปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะทำการเลี้ยงดินก่อนนะครับคือการบำรุงดินนะครับ แล้วก็มีการ ใช้ฟาง ปก ผิวดินนะครับ แล้วก็มี ปุ๋ย ก็จะเป็นขี้วัวนะครับขี้วัวหรือว่าขี้ไก่อะไรกันครับโรยด้านบนนะครับ หลังจากที่โรยเสร็จก็ จะรดน้ำด้านบนนะครับให้ความชุ่มชื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กล้า ต้นผักต่างๆครับผม บริเวณด้านหน้านะครับเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครับ ก็ได้เวลารับประทานอาหารกันแล้วนะครับ ก็มี ส้มตำนะครับ
ระวังมันจะแห้งไปนู่นนะที่ไม่เท่ากัน
อาหารหลักนะครับ
เอาเลยละลาดลาด
อ่า ก็ มีส้มตำแล้วก็ม
วางไว้
ี
เอาช้อนวางไว้ให้เขาวาง
มีลาบนะครับ ด้านนี้ครับผม เป็นเพื่อนสมาชิกก็กำลังมาตักข้าวกันนะครับ
จานนั่นไงมันมีมาตั้งร้อยลูกคนไม่ถึงร้อยทำไมก็ไม่พอล่ะ
ก็
ชามกระดาษ
อาหารสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีลาบนะครับ
นี่ไง ช้อนเอามานี่เทไปวางไว้ไหนช้อนไปไหนแล้วไม่รู้
มีลาบก็มีแกงนะครับผม
ช้อนเอาไปไหนแล้วคะช้อนช้อน
อืม
ไหนอะ เอามานี่ก่อนเอาช้อนมาไว้ตรงแกงก่อน
เพื่อนเพื่อนสมาชิกก็รับประทานอาหารกันครับ
เฮ้ยแล้วไอ้ผักส้มตำก็มีมานะเนี่ย
ยศไปไหนวะ หัวหนูไปไหน
อันนี้เป็น บริเวณที่ประชุมกันครับ แล้วก็รับประทานอาหารกันที่นี่นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายครับ ก็ จะมี กิจกรรม ทำค้างนะครับ ทำค้างผัก อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีทีมหนึ่ง ช่วยทำตรงค้างผักนี้นะครับ ก็พี่ยศเป็นหัวหน้าทีมที่นี่นะครับ นี่ครับทีม นี่ทีมทีมค้างคืนนะครับพวกนี้ เนี่ย วันนี้จะเสร็จไหมวันนี้ครับ
นี่ต้องถอนดิค้างคืน
นี่
ค้างคืนต้องถอนนะ
เออทีม ทีมค้างคืนนะครับอันนี้ส่วนอีกด้านหนึ่งครับ อีกด้านนู้น ด้านนู้นก็จะเป็นทีม ปุ๋ยแห้งนะครับ ปุ๋ยแห้ง ปุ๋ยน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ๋ยแห้งตรงโน้นนะครับ ก็จะเป็นทีมช่างเล็กเป็นหัวหน้านะครับ พี่เล็กพี่เล็กนะครับ นี่เป็นกิจกรรมช่วงบ่ายครับ ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็ ให้พี่หมวยกล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ กับเพื่อนๆ
ดีใจทุกคนเลยเนาะแบบพูดไม่ถูกอ่ะ
อืม
อืม ก็ ไม่รู้จะพูด <laughs> เดี๋ยวน้ำตาไหล
ไม่ ไม่พูดไม่ต้องพูด
ขอบคุณทุกๆคนเลยที่มาช่วยกันเนาะแต่ละคนมาแบบไกลๆอะไรทั้งนั้นเลยแบบว่า
ไม่พูดแต่
แบบมันยังไงบอกไม่ถูกอะ
อืมไม่พูดแต่ปลูกต้นไม้เสร็จแล้วละกัน
บอกไม่ถูกเนาะทุกคนเนาะเข้าใจเนาะเข้าใจทุกๆคนขอบคุณทุกๆคนเลย
ขอขออะไรหน่อยได้ป่ะ
เนาะ ได้
ปล่อยน้ำไปให้หนูมั่ง
เอาอีกแล้ว
น้ำไหน
เนี่ยน้ำเขาเยอะเลยอ่ะ
เออน้ำเยอะนะ
ก็ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกนะครับ ที่ด้านหน้าครับผม สำหรับกิจกรรมเอาแรงสามัคคีของแปลงพี่หมวยวันนี้ก็ได้จบเลยนะครับ ก็ได้ ผลตามที่วางแผนไว้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในโครงการรวมพลังขับเคลื่อนศาสตร์พระราชานะครับ สืบสานงานของพ่อนะครับ แล้วก็มูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติลพบุรีทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เสียสละเวลามีค่ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ หวังว่าคงจะได้เจอกับ การกิจกรรมครั้งต่อๆไปด้วยครับผมขอบคุณทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมสวัสดีครับ